สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาค้นหาแรงบันดาลใจในการทำอาหารกันอีกแล้วนะคะ ในรายการ Passion Food กับมิ้นท์ลลิตาไพศาลค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงรสชาติของอาหารไทยนะคะ ทุกคนคงนึกถึงความเผ็ดร้อนซูซ่าแบบสไตล์ไทยๆใช่ไหมล่ะคะ และร้านอาหารไทยที่ทำให้โด่งดังไปทั่วโลก ให้คนทั่วโลกได้รู้จักเอกลักษณ์และรสชาติของอาหารไทยนะคะ บอกเลยว่ามีแค่ไม่กี่ร้านค่ะ แต่ว่าร้านอาหารที่มินจะพาคุณผู้ชมมาค้นหาแรงบันดาลใจในวันนี้ ถือว่าเป็นร้านอาหารไทยที่ดีที่สุดในโลกเลยล่ะค่ะ เพราะว่ามีหลากหลายสาขาในต่างประเทศนะคะ นั่นก็คือร้านที่ใช้สัญลักษณ์ช้างสีน้ำเงิน กับร้าน Blue Elephant ค่ะ ร้าน Blue Elephant แห่งนี้นะคะ เน้นการนำเสนอแบบไทยๆค่ะ สังเกตได้จากตึกนะคะ ตึกที่นี่ก็จะเป็นตึกเก่าแก่ที่มีอายุยาวนานมากค่ะ ชุดพนักงานที่ใส่นะคะ ก็จะเป็นชุดผ้าไหมไทยค่ะ รวมถึงแม้กระทั่งช้อนส้อมแล้วก็จานนะคะ ที่นี่เขาก็จะเน้นค่ะ เป็นชุดทองเหลืองค่ะ ซึ่งอะไรที่ตกแต่งแบบไทยแท้ๆแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมหาดูได้ยากมากๆในปัจจุบันค่ะ และนอกจากรสชาติอาหารที่ดีแล้วนะคะ จุดเด่นสำคัญของที่นี่ก็คือการบริการน้ำใจแบบคนไทยจากพนักงานเสิร์ฟทุกคนค่ะ และตอนนี้นะคะมินก็อยู่ในห้องครัวกับคุณแซนด้าสเตเป้ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราเข้ามาในห้องครัวแต่ว่าสิ่งแรกที่มินเห็นแล้วแบบมองว่าเฮ้ยมันเหมือนแบบว่าเออห้องทำอาหารแบบสอนอาหารด้วยใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ นี่เป็นห้องสอนทำอาหารไทยค่ะ
แล้วใน Blue Elephant ค่ะคุณแซนด้าทำหน้าที่ตรงไหนบ้างคะ
ใน Cooking School ค่ะค่ะ
ค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ เราอยากรู้แล้วค่ะคุณแซนด้าว่าวันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรกันดีคะ
ค่ะ เอาวันนี้ทำเมนูง่ายๆค่ะ อันนี้เป็นแกงป่า
แกงป่าไก่ใช่ไหมคะอ่าเราจะให้คุณแซนด้าเนี่ยมาสาธิตกันเลยดีกว่าค่ะ
ไก่ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ let's start กันเลยค่ะ คุณแซนด้าขั้นตอนแรกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราต้องทำอะไรบ้างคะ
ก็ จะเอากระเทียมนะคะเราหั่นกระเทียมใช่ซอยกระเทียม
หั่นซอย กระเทียมเราจะใช้สองกีบนะคะ ส่วนหอมก็ใช้สอง อย่างนี้ใช่ไหมคะ
โอเคแล้วเอาพริกขี้หนูนะคะ
โอเคค่ะ
ตะไคร้
ค่ะ
แล้วก็มี
ไอ้อะไรด้วยคะ เขียวๆ
มีข่า
ข่า โอเคค่ะ
แล้วก็มีอันนี้ของมะกรูดนะคะ
มะกรูด อ๋อ
ใช่ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นกะปินะคะ
กะปิ
กระชายนิดหน่อยนะคะ
อันนี้คือกระชาย
ใช่ค่ะ
เพิ่มความหอมเข้าไปอีก
พริกแดงแห้งค่ะเอาใส่ในน้ำให้มันแบบนิ่มๆค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะ เครื่องแกงของเราละเอียดเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ next step
ค่ะต่อไปค่ะ next step ก็เอา นี่เป็นมะเขือนะคะ
มะเขือ อ่า
แล้วก็เอา
ถั่วฝักยาวค่ะ
ค่ะหัว แล้วก็มีใบมะกรูดนะคะ
อันนี้อะไรคะ ค่ะ อันนี้ก็คือน้ำสต๊อกไก่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็เอา
อันนี้คือใบกะเพราซึ่งมันแบบ
ใช่
โอ้โห มันบิ๊กมากอะค่ะคุณสันนา
ใช่ ใส่ไหมคะนี่เป็นออร์แกนิกนะคะ
สวยมาก นี่ค่ะ เราเห็นชัดๆเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
มีร่องรอยของหนอนแทะค่ะ
ค่ะ
อย่างที่บอกนะคะ เราเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นำน้ำสต๊อกไก่นะคะ ไปอุ่นพอ คุณเซน่าบอกไม่ต้องเดือดมากใช่ไหมคะไม่ต้องเดือดมาก
ค่ะ ไม่ไม่ต้องเยอะมากค่ะแล้วใส่
แล้วก็มาสู่ขั้นตอนต่อไปค่ะ
ค่ะใส่น้ำมันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เอา
พริกแกงนี้ใช่ไหมคะ
พริกแกงใช่ค่ะ
แล้วเราก็เอาน้ำสต๊อกไก่ใส่ลงไปใช่ไหมคะ
ค่ะ นิดหน่อยนะคะ
นิดหน่อย ขั้นต่อไปนะคะ เราก็นำไก่ค่ะ ลงไปคลุกนะคะ กับพริกแกงแล้วก็น้ำมันในหม้อนะคะ
ต่อไปเราใส่น้ำซุปไก่เพิ่มนะคะ
ค่ะ วัตถุดิบที่เราเตรียมตรงนี้
ต่อไปเราใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ
ใส่น้ำตาลไปแล้วแล้วก็มาใส่
ค่ะ น้ำปลาค่ะ
น้ำปลาต่อนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะ
ค่ะ
เราต้องปรุงรสกันนิดนึง
ค่ะ ใส่กระชายนิดหน่อย
ใส่กระชายนิดหน่อย
ต่อไปใส่ผักนะคะ
อ่ะ ใส่วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้หมดเลยเมื่อตะกี้นะคะ
ค่ะ
ให้หนูชิมใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ อร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อยค่ะ กลิ่นเครื่องแกงก็มาแล้วรสชาติแบบอย่างที่บอกมันกลมกล่อมนะ
ค่ะ
อ่า แล้วเราก็เอาใบกระเพราใช่ไหมคะใส่ทีหลัง
ใช่ค่ะ ใส่ที่หลังค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาสู่ขั้นตอนการจัดจานใช่ไหมคะคุณแซนด้า
อันนี้ อันนี้เสิร์ฟไฮโซนิดหน่อยนะคะ
ค่ะ
เอาจานสวยๆนะคะ
จานสวย มาตกแต่งนะคะด้วย
ค่ะ
ใบกระเพราอีกนิดนึงให้หน้าตาดูแบบสวยงาม
ใช่ค่ะ
completed เอ
ถูกต้อง
อ นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเท่ๆแล้วแล้วนะคะ แกงป่าไก่ของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ออกมาลงตัวสุดๆค่ะ แล้วเมื่อกี้แอบชิมไปแล้วค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมรสชาติกลมกล่อมมากๆ แต่ว่ายังไม่เข้าถึงเนื้อค่ะ คุณแซนด้าขออนุญาตไปชิมต่อข้างนอกได้ไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเราไปชิมกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โต๊ะอาหารแล้วค่ะ เพื่อจะมาชิมแกงป่าไก่ค่ะ ขอมาตามใจปากหน่อยค่ะนั่นก็คือเรามาชิมกันเลยดีกว่าค่ะคุณแซนด้า
ค่ะเชิญเชิญค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเมื่อกี้ตัดไปจะได้ยินเสียงกรึบ เพราะว่าผักค่ะกรอบจริงๆ อย่างที่คุณแซนด้าบอกเลย
อืม
พอทานคู่กับกระชาย แล้วก็พวกผักอะไรเงี้ยนะคะ มันจะเพิ่มความหอมของเครื่องแกงมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ว่าได้ข่าวมาว่ามาในวันนี้ทั้งทีนะคะ ทาง Blue Elephant ค่ะ เขามี signature ของทางร้าน Blue Elephant เลย มาให้มินได้ลองชิมกันด้วยค่ะ
ค่ะ
อุ้ยหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ
อืม
เป็นแกงเหลืองรสชาติจะเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
ปูแบบหวานมากเลยอะแล้วก็บวกกับเครื่องแกงที่แบบว่ากลิ่นหอมมากเลยอะค่ะเด็ดจริงอะค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ อืม หอมใช่ใช่
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณแซนด้ามากเลยค่ะ ที่ให้มินนะคะ เข้าครัวไปทำอาหารด้วย แล้วก็ให้เกียรติมาชิมอาหารไทย ซึ่งเป็นอาหารไทยแท้ๆเลยค่ะ ถ้าสมมติคุณผู้ชมอยากจะมาทานที่ร้าน Blue Elephant อยู่ที่ไหนคะ
อยู่สาทรใต้ค่ะ ตรงข้ามรถไฟฟ้าสุรศักดิ์ค่ะ
ค่ะ แล้วเปิดวันไหนถึงวันไหนบ้างคะ
เปิดทุกวันค่ะ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงถึงสองโมงครึ่งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หกโมงครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่งค่ะ
ค่ะในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณเชฟแซนด้ามากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่อยากจะติดตามรายการ Passion Food ค่ะ สามารถติดตามได้ทุกวันเสาร์นะคะบ่ายสองโมงตรงทางช่อง The Living Show ค่ะ หรือติดตามรายการย้อนหลังได้นะคะ ทาง YouTube Channel พิมพ์เข้าไปว่า Passion Food Network ค่ะ และสำหรับใครนะคะที่จะอัปเดตติดตามข่าวสารนะคะ เข้าไปที่ Facebook Fanpage ของเราได้ที่ Passion Food Network ค่ะ และครั้งหน้ารายการ Passion Food จะพาคุณผู้ชมไปค้นหาแรงบันดาลใจกันที่ไหนต้องติดตามให้ได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ